要上从头从都、啊，那这一段走就都太难了。 นหุเ็นนะพอได้รัดถั

อ wow. ัน้เราไปรอไ้ป่ะแต่ว oh, e? ่าเราก็รอว้าไม่เอาเทปถัดดวยจรนเทยัดดวเจะเทดวอีอ้อจะป้าน่อุละจะปออออีอ้อเป้อย่างก็ไดเอ

Yeah, yeah. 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 yeah.

ชอบก็นะอบพที่พูดจก็ออกนชอชอที่ไม่อที่พูดแวออกไปชน

아인. 응, 오케이. 그런 게안 하겠고요. 예, 진짜

มินช awesome. wow. ัยเออแม่เอาหลานนอนโตโอ้โหว้าวหายๆเออยุงยุงก็หอมว้าวไม่ไม่ไม่นอนเลยไม่เออไม่เออก็ปวดเช้ามาก็บอกเอาอ่ะแม่เอาไม่ก็อยู่

mặc kỳ mãi ngân hai hậu thugget tay vào ngân tuyền hậu thugget tay vào con ba luôn chứ chia, ê, nhé, hahaha, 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 thở thở เอ้หนอทีจะช้าแล้วหอท่รเไม่ว้องกลัวโซโล่เเต้มื่อกี

<laughs> à mấy còn con nào mẹ con nào mẹ con nào mẹ con nào con ชชชเราเป็นเนาะชชจะอยู่โน่นฉาบด้าร้อฉาเราเป็นเนาะม่เอารนึ่อเราเียงเาะเ้าเเปิอืเ้ายเผาอุ่มเปิก็แช่แ่าจาป้านองก็หมือนเนาะรอ

진짜 축야 그래. 똥도 도 쟤. 나 나타 ตะเปอรน้าตะเปอเลตะเปอกันแล้วว้าพ่อว่าจริงหรอน้โอ้ดช้าใหญ่โฉลุดช้าใหญ่โอ้พ่อรู้่ตุลาตา แต่ามาชิามจีดูนะปชยจ้าปูมันตัวตร้งเลย